สวัสดีครับวันนี้เชฟชวนชิมจะพามาทำหมั่นโถนมสดอร่อยๆทานกันเดี๋ยวเชฟชาติจะเตรียมทำเมนูขาหมูหมั่นโถเผื่อท่านผู้ชมอยากลองทำทานเรามาทำหมั่นโถกันก่อนนะครับสูตรเชฟชาติจะขึ้นให้ท้ายคลิปเช่นเคยนะครับก็จะนำแป้งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงเป็น ยีสต์เลยครับ ตามด้วยผงฟูนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะครับลงไปเลยครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะฮะ นี่นะครับ เราก็จะมาลงเป็นนมสด ลงไปครับ แล้วก็คนซ้ำเลยครับคนไปเรื่อยนะครับ ผสมในกระมังไปก่อนนะครับ พอเริ่มหนืดเริ่มเข้ากันอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นมือนวดนะครับท่านผู้ชมทีนี้ นวดเลยครับ คลุกเคล้ากันนวดในกระมังนี้นะฮะก่อนไปเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ไม่มีเครื่องนวดนะครับก็อยากจะทำทาน ก็ทำได้ด้วย พอ เข้าหมดอย่างนี้นะฮะเราก็นำแป้งเรา ลงโต๊ะเลยครับ เดี๋ยวเราก็มานวดซ้ำนะครับนวดเลยครับทีนี้ กดลงไปอย่างนี้นะครับ หมุนกดหมุนกดนะครับ ฝึกได้ท่านผู้ชมไม่ยากครับ ต้องนวดแป้งให้เนียนนะฮะท่านผู้ชม ต้องเนียนนะครับ สำคัญมากนะครับตอนนวดแป้ง นี่นะครับ ก็นวดนิดนึงปั้นอย่างนี้นะฮะ จะใช้เป็นการเป็นผ้าคลุมก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็นการแบบ ใช้ ถุง พลาสติก ก็ได้วันนี้เลือกใช้เป็นถุงพลาสติกนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ใส่ไปในถุงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พักแป้งไว้นะครับประมาณ15 นาทีถึง20 นาทีเราก็พักแป้งของเรามานะครับประมาณ20 นาทีท่านผู้ชม เกือบ20 นาที นะครับแป้งเอาขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวนะครับ เราก็จะมาแบ่งแป้งเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราคลึงแป้งได้แล้วนะครับเราก็จะมาแบ่งแป้งนะครับ ก็ เราก็จะมากลับแป้งนะครับ นำแป้งจากด้านนอกเข้าไปด้านในอย่างนี้นะครับ อันนี้นะพอได้แล้วนะครับเราก็มาเก็บนิดนึงนะครับก็จะกลับแป้งเหมือนซาลาเปาไส้ครีมหรือว่า ซาลาเปาไส้ไหลนี่นะครับเหมือนกันครับเราก็จะมา คลึงนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับให้เป็นรูปทรงเหมือน หมั่นโถนะครับ นี่นะฮะวางลงไปที่กระดาษอย่างนี้นะฮะทำแบบลูกใหญ่นะเปิด เหมือนแป้งซาลาเปานี่ครับเลี้ยงไปก่อนนะฮะเลี้ยงขอบไปก่อน อย่างนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็ เปิดแบบรูปวงรีนะครับ ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับท่านผู้ชม เราก็ม้วนเลยครับทีนี้ท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ชัดไหมครับท่านผู้ชมนี่นะฮะหมั่นโถเราพักแป้งมาอีก15นาทีนะครับโดยอุณหภูมิของ ห้องในครัวนี่นะฮะ ก็ขึ้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปนึ่งให้ชมครับใช้ไฟแรงนะฮะท่านผู้ชมไฟแรงเต็มที่เลยนะฮะให้น้ำเดือดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นำหมั่นโถลงไป นะครับ แล้วก็ ปิดฝาเลยครับ เราจะนึ่งหมั่นโถของเราอยู่ที่7นาทีนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม เวลาในการนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลือกใช้ สลับหมั่นโถไซส์ไหนนะฮะถ้าทำลูกใหญ่ก็ต้องนึ่งนานหน่อยนะฮะอาจจะอยู่ที่8นาที9นาทีถึง10นาทีรวมถึง12นาทีก็ได้นะฮะถ้าเกิดทำลูกใหญ่นี่ผมทำเป็นลูกเล็กนะฮะก็นึ่งอยู่ที่ประมาณ7นาทีมินิหมั่นโถนะครับนี่นะครับ ตัวเนื้อแป้งก็จะมีแบบความนุ่มความเหนียวความหนึบอยู่ในตัวนะครับนี่นะฮะพอมีการกลับแป้งนะครับนี่นะฮะ แป้งก็จะฟู ขาวเนียนอย่างนี้นะครับไม่ได้กลับแป้งนะครับเป็นแบบ หมั่นโถแบบ สูตรดั้งเดิมนี่นะครับ ตัวแป้งก็จะมีความนุ่มความฟูมากกว่านะครับนี่นะฮะ อย่างนี้นะฮะนี่ท่านผู้ชม ตัวแป้งนะครับนี่นะฮะจะมีหลายชั้นอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับ สูตรหมั่นโถที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด สูตรเด็ดๆเมนูดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ